มันมาก ตัวสามสิบห้าบาทสองตัวก็เจ็ดสิบ จะลงไปเก็บหอยนะครับ สดๆเลยครับเนื้อหวานมาก เราเดินทางมาถึงท่าเรือแล้วนะครับ ท่าเรือบ้านบ่อ เจ็ดลูก
เตียงเลยวิดีโอ ตามมาก่อน
เครื่องแล้วนั้นดังเนาะ
อ่าตรงนั้นเบา
ว่ามาได้มาเยอะเลย
อ๋อก็เรียกก็เรียกหินหินหินเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
หินคอปเตอร์
หนังเก็บกระเพาะตรงนี้เลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นั่นมันติดตายอยู่ไหม นี่ตั้มนิทานตั้มนิทานนี่ ตั้มนิทาน
อ๋อ อันนี้ทำนิทานเนาะ
ตั้มนิทาน มันก็เล่นกันอยู่ในตรงนี้
ตอนนี้เรานั่งเรือวนไปเรื่อยๆเนาะ วนไปเรื่อยๆตอนเดี๋ยวมันจะไปออกตรงนู้นมาตรงแต่ว่าบารารีสอร์ทนะ
ไม่ได้นะไม่มา
มาแล้วครับพอพอคนไปทางนู้นกันตรงนั้นแน่นอน
นี่ตรงว่า ตอนนี้โตอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ตั้งก้าวไปมันมีทับอยู่ใต้น้ำเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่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 ทำนี่
อ๋อ
มันมีทับเป็นลูกเลยแต่ว่า
อ๋อทำทำนี่เหรอ
ทำนี่ นี่
ครับครับ
ทำนี่ ที่ได้ดูน้ำตามหน้ามาเลย
อ๋อ
น้ำน้ำแหลมมาเลย ไปหมด ดังเรือได้เป็นยอดในวันนี้เลยเยอะ
มาที่ผมไม่ไปที่
ป่าใช้นี่ เนี่ยพอที่ป้าใจนี่เนาะ เนี่ยพออ่านไว้โน่นได้ลบดินได้ขึ้นบนนี่
เอามาได้เลย อันนี้คือผาชัยนี่นะครับ ผาชัยนี่มันมีตำนานด้วยนะครับมันมีตำนานมันเป็นตำนานของที่นี่
ได้ยายเดี๋ยวไปดู ตัวดอ
ใช่เดี๋ยว อ่า
คุณเป็นนี่เป็นหินมาเลย
อันนี้คือ ผาชัยนี่ ไกลๆที่เราเห็นอยู่นะครับอันนั้นคือเกาะเกาะสาม
สามเกาะหม้อ
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำนานหมดนะครับมีที่มามีที่เล่าเล่าขานที่มาที่ไปกันหมด อันนี้ผาชัยนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
มีตากับยายนั่งอยู่ท้ายเรือ
ไปในลาวนี่แหละหินตาหินใหญ่เออ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรา
นี่หินตาหินยาย
จะไปดูอ่า หลายที่นะครับ เดี๋ยว
อ่า
ไปดูหินหินตาหินตา
มีใหญ่มีมีพาด
อ๋อ
มีพาดที่เดิม เมื่อก่อนมีพวงมาลัยตอนนี้ไม่รู้ใครขโมยพวงมาลัยไปแหละรู้แม่ไก่ควักบิน ตอนนี้บางหัวมันกำลังยิ้มอยู่
บางคนก่อนกำลังยิ้ม
บาง
หัวมันก็เหรอ
อยากแม่เก้า
ตรงนี้คือบริเวณ
อยากแม่เก้า
ที่เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับก็คือ ที่เป็นหัวใจเป็นหนึ่งในในทริปปราสาทหินพันยอดนะครับ ตอนนี้กำลัง speed นะครับ เรารีบ ไปที่ ปราสาทหินพันยอดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็มีตำนานนะครับเขาเรียกว่าหินเชี่ยน ตรงที่มี อ่า
เชียนฟ้าผ่า
มีป้อมไฟอยู่
แตกไปแล้วแหกไปแล้วภาษาบาลาว่าแหก
<laughs>
เจได้ทอง
โอ้ ประติมากรรมธรรมชาตินะครับ อันนี้เขาเรียก กริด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 ไอเท่งเออ
อ่าเกตไอ้เส้งไอ้ทอง
กริดไอเท่งไอทอง
เร็วมาแล้วลูก
เดี๋ยวที่
มึนเลยลูก
น้อยนัก
แหกไอ้ทองมันดื้อติดไว้อยู่ตรงนี้
มันจะยินมันจะยิน
โอ้โห นี่คือกริดไอเท่ง
ติดไปหลักติ้ง
ส่วนอันนี้คือหินเชี่ยนนะครับ
ต้นไม้ต้นไม้กี่เลย
เชียน
บริเวณหน้าปราสาทหินพันยอด แต่วันนี้เราจะไม่เข้าข้างในนะครับ จะไม่เข้าข้างใน
เราไม่เข้าไปในเขาเบ้
<laughs>
เดี๋ยวเขาเบ้
อันนี้เดี๋ยวก็ลมไปเลย
จริงๆเป็นทริปที่เราไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่กะว่าจะไปกระชังนะครับ
ก็เล่นน้ำปลาหลักอะไร
ไปกระชังปลา
เขาแม่เรียกตาปลาหลักเขาไม่ถึงห้อ
โอ้สวยมากครับ สวยมาก
ปลาหลักของครับ
สวยมากนะครับ สวยมาก
สวยสวยสวยขนาดหนัก
เนี่ยเราต้องเอาไว้ในนี้เดินในป่ามันช่วยประมาณเลยได้เนี่ยนะมาเลยช่วย
อือหือ อืมนี่คือปราสาทหินพันยอด อ่า ที่เขามีคายักเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในก็จะจะเป็นคล้ายๆห้องโถง ครับ นี่คือสตูลนะครับ ดินแดนมหัศจรรย์ สตูล
มูเดี๋ยวปากแกงตามมาเตียวมันปาก
สงบ
เราว่าจะดาวกับหลวง
เราลองยุ้ย
น้ำแรงจะต่ำแล้วก็ได้
ย้ำตัวนี้ย้ำตัวนี้อะไรมาเงี้ย
โอ้ เรื่องยิงตา
ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับใกล้ถึงกระชัง
ก็ยังก็ยังเงี้ยน้องตกปลาอะไร
เดี๋ยวเป้าหมายของเราคือหอย
เนี่ยอ้อมปืน ตาม
เออมุนกา
ไม่ลบไม่ลบ เพราะเหลียว หมดเลยมันเป็น ทำแบบแล้วเดียวนะ
ไม่ได้รายกันมุนกลับไปเลย
โชเฟอร์ใหม่ครับ
จุกู
นี่วางเกี้ยเลย นี่วางจะบันแนนเลย
ใหญ่ครับ
คนเองอะก็ไม่ต้อง
เป็นกัน
ไม่เยอะไม่เยอะ
มาถึงบริเวณกระชังแล้วนะครับ
ใจก็ได้เราได้เดียวนี่เดี๋ยวนี้ใจก็ได้
คือเป้าหมายของเรา
ติดของวัวเราทำเหมือนกันต้นไม้พี่ใช่ไหม
ในวันนี้ครับ
ไป
ลำการ
อ๋อ
ตัวลังกัน
ได้เลยอีคิว ให้ว่าใจกัน อยากใจ ไอ้ว่า
งานแรกมึงอยากให้ทันค่ะ
มันไปเดี๋ยวมาเลยไปขึ้น
เตรียมจะลง
ลูกแข้งนี่
<laughs> เดี๋ยวจะลงกระชังนะครับ
ไหนล่ะลูกแข้งอยู่ไหนล่ะนี่เดี๋ยวเนี่ยทุกคนนี่เนาะนี่ มามลอยมาเลยต้องก็ต้อง
อืม
ตีก็อย่างเอกมั้ง
อืมอืมอืม
มามลอยมาลักก็ตับกลัวเลยพออยู่มันครับป่ามลอย ตีมันก็จะ
มีมีคนขี้ขลาดนะครับ <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเดิน เป็นสะพานแผ่นเดียวนะครับ
ตรงนี้แหละ
เป็นสะพานแผ่นเดียวนะครับ แล้วนะครับ น้องกอหลอ <laughs> เขาไม่เคยเดินครับ <laughs> พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ บ้านบ่อเจ็ดลูกนะครับตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้มาดู กระชังปลานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะมาดูปลานะครับเป้าหมายของผมก็คือวันนี้ตามหาหอย หอยลูดูนะครับหรือว่าหอยแมลงภู่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไป ชมหอยกันครับ
เอา
มาถึงกระชังแล้วครับ
ว่าชอลลี่
ไอไอตัวใหญ่ก็คือช่อนเลครับโอ้หลายตัว
ตรงนี้มันละลายเบิร์น ปลาอยู่หน้ากันยัง แต่อย่างนี้
อันนี้ช่อนเลนะครับ
ไม่เยอะได้เยอะได้แล้วผ่า
มี มีมีปลากระพง ปลาช่อนเลช่อนเลบ้านเราเรียกวันตาเซ
วงขาวจน ตาเลยครับตาแปดตาสิบหนึ่ง
เอาไอ้เก๋าตัวนี้เพิ่งมานะครับเพิ่งมา
เก๋า
เขามาขายเขามาขายเป็นตัวเล็กๆอยู่นะครับ
สามสิบห้าบาทหนึ่งตัว
ตัวสามสิบห้าบาทสองตัวก็เจ็ดสิบ อ๋อเขาจะอยู่ใต้ทางกันเนาะ
ก็ตั้ง
อืมในใจทางมัน
น้ำเป็นเองธรรมชาติเมื่อก่อนเลี้ยงวัวเลยตึงเทียมอย่าง
อ๋อ
ถึงตีแกร้อนน้ำมันนังเวท
ตะไคร้ ป้องกันนาคนะครับนาคก็คือ เป็นประมาณว่าไอ้ตัวก่อกวนโอ้มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราตามหา นี่หอยแมลงภู่ครับ
มันไปทางนั้นถึงเราไปเจอ
ตอนนี้แกะหอยอยู่นะครับ น้องหัวเผือกแกะหอย เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายวิดีโอจะพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวหัวกันตาย
มองจุดเจอกันเด้อ
ทำไม ก็นี่ครับมันจะเกาะแกลลอนอยู่แบบนี้ครับ แล้วก็เราจะไปเด็ดมันออก นี่ครับเราก็เก็บแบบนี้ครับ เด็ดออกมาจากแกลลอนแล้วนะ จริงๆหอยไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงนะครับคือผลพลอยได้
เป็นฝีมือของ
คือหอยแมลงภู่ที่แกะแล้วนะครับ
ไปผักเดียวเอาล่ะเอาไปให้หนุ่ยหนุ่ยก็
นี่ป่าไปให้หนึ่งพุง
เมื่อกี้เรามาเรือลำนี้ครับโอ้โหแรงมากมาแบบน้ำกระจายเลยครับ บริเวณนี้ครับข้างล่างมันก็จะมีหอยเกาะอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเด็กๆจะลงไปเก็บหอยนะครับ
นู่นนู่น
ลุงรอด
กำลังเก็บหอยอยู่ครับกำลังเก็บหอยอยู่
ตกไปเค้ก
อยู่ใต้ถัง
อ่านู่นนู่นโอยดู อ่านั่น
ได้อะ
ได้มังไม้เต่าแล้วมึง
ได้ไม่ได้
อย่าเกี้ยวสิ ไม่ได้รักตัวหนึ่งแม่นลงน้ำ ของสัตว์มากว่าของดี หอยจะอยู่บริเวณท้ายถังนะครับนี่ครับคือลักษณะอย่างนี้ โอ้ลมพัดเย็นสบายนะครับ ขนมเล็กๆนะครับ นี่ครับมีที่นอนพร้อม เครื่องครัว สบายครับบรรยากาศดีครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ประมาณกิโลครึ่งถึง จะกลับกันก่อนนะครับ กลับก่อน ขากลับนี่เรากลับเรือเล็กนะครับ อ่า คราวนี้ไม่แรง
กลับไปเร็วกว่า เร็วกว่าเดิม
เตรียมตัวกลับนะครับ
เขาทำยังไง
ไม่
ขากลับนี่เรากลับ ลำเล็ก
มาหน้ากันนั้นหน่อยท่าบอลท็อปตอน
ถึงท่าเรือแล้วครับ
ต้องไม่ผิด
อ่า
ไม่โดนไม่เป็นไรสิงกาปุ๊บเป็นนั่นเลยไม่โดนเลย
ในตรงนู้นฮักเลยคือไหน
ไม่ได้เลยกัน
ไม่ได้เลย
ได้นั้นคุณไม่ได้ตัวนี้นะ
เมื่อกี้เดี๋ยวทั้ง ต้นต้นเปลี่ยนด้วย
ไม่ใช่ลำด้วยล่ะ